สวัสดีครับผมวันนี้นะครับพบกับพวกเรานะครับนี่วิน Challenger นะครับผม คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ผมวิจัยในตัวปืนหลักๆและจะเป็นคลิปวิจัยและการวิจัยครั้งนี้เราก็ต้องได้รับอนุญาตก่อนเพราะมันเป็นปืนของทางทางร้านเขาก็เลยขออนุญาตคุณมดเอ็กก็เดี๋ยวจะแปะ เฟซ
เอาแปะมาเลยปั๊บนี่คนนี้อ่าก็
ไปให้ อ่า ก็ คุณมดให้เราทำการวิจัยได้แกะนู่นนี่นั่นศึกษาได้ต้องมาเกริ่นก่อนว่าการจะแกะได้นั้นน่ะคือคุณก็ต้องมีหลักการว่าคุณก็ต้องมีแมนนง manual เนาะผมแนะนำอย่างนี้พยายามอ่านศึกษา manual ให้ดีแล้วก็ศึกษาว่าชิ้นส่วนแต่ละชิ้นน่ะมันมีอะไรบ้างเป็นหลักๆอันนี้คือ manual ถ้าคุณซื้อปืนไปมันมีอยู่แล้วแหละคือหน้านี้เป็นหน้าที่สำคัญมากเพราะคุณจะรู้หมดเลยว่าอะไรอยู่ตรงไหนประกอบยังไงบ้างหน้าถัดไปของเขาก็จะเป็นชิ้นส่วน part ว่าแต่ละชิ้นมันคือรหัสอะไรรุ่นไหนยังไงมั่งท่อยาวเท่าไหร่อะไรยังไงในนี้มีบอกหมดเบื้องต้นก็ให้จำ manual นี้ไว้แล้วก็เก็บไว้ให้ดี มันสำคัญมาก เดี๋ยวผมจะขอขึ้นรูปรูปหนึ่งรูปนี้เนี่ยมันจะเป็นรูปที่ผมทำการลื้อมาแล้วลื้อหมดเลยโดยอะไหล่ที่อยู่บนโต๊ะทั้งหมดก็คือเป็นอะไหล่ที่อยู่ในปืนนั้นตรงนี้จะเป็นชุดยิงเป็นกระโจมเป็นรางหน้ากระโจมหน้าผมขอเรียกว่าเป็นรางหน้าครับมันเป็นออกรางๆหน่อยเป็นชุดห้องสูบ frame frame ปืนอ่าแล้วก็เป็นชุดชุด hop ชุด hop ท่อรีดเป็นเป็นเป็นก้อนเลยเป็นก้อนหนึ่งแล้วก็ชุด sear ระบบการยิงอ่าอีกชุดหนึ่งผมก็จะแบ่งอย่างนี้แบ่งเป็นสามส่วนหลักๆจะอธิบายเป็นสามส่วนเลยส่วนแรกจะเป็นระบบชุดลั่นไกนั่นคือส่วนที่หนึ่งที่ผมจะอธิบายเนาะแล้วก็ส่วนที่สองจะเป็นส่วนชุดลำกล้องและเรือน hop ส่วนที่สามจะเป็นส่วนชุดลูกสูบและระบบการยิงทีนี้เรามาเริ่มส่วนที่หนึ่งก่อนส่วนที่หนึ่งคือระบบชุดลั่นไกไอ้ระบบชุดลั่นไกเนี่ยแน่นอนคือเราต้องเราต้องแกะแกะปืนขั้นตอนการแกะเนี่ยผมอาจจะไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้ให้แต่จะสอนหลักๆเบื้องต้นก่อนอย่างน้อยคือคุณต้องถอดตรงนี้เป็นสมมุติว่าคุณถอดแล้วอ่ะเนี่ยคุณถอดปึ๊บปั๊บอะไรอย่างเงี้ยคุณถอดและคุณถอดเป็นแล้วอันนี้ขอไม่อนุญาตถอดเดี๋ยวคลิปติดเหลืองอ่ะสมมติว่าคุณถอดชุดนี้ปาบออกมาให้คุณเอาตัวเหล็กส่งย้ำว่าต้องเป็นเหล็กส่งนะหรือเป็นอุปกรณ์ที่มันตอกเจ้าหมุดตัวนี้ออกมาต้องเป็นอุปกรณ์ของมันนะเพราะว่าตัวเนี้ยหมุดตัวเนี้ยจะไม่เหมือนกับหมุดปืนก๊อกทั่วๆไปหรือหมุดอะไรก็แล้วแต่มันจะเป็นหมุดแบบเอาเป็นว่าเป็นหมุดที่มีความเสียหายค่อนข้างง่ายถ้าคุณทำบ่อยๆมันจะเยินได้เมื่อคุณตอกหมุดตัวนี้ออกมาปุ๊บให้คุณทำการค่อยๆยก ชุดเนี้ยมันจะเป็นทั้งเซตเลยโครงค่อยๆยกจังหวะยกคุณต้องระวังชิ้นส่วนพวกเซียมันจะมีเซียด้านซ้ายให้คุณค่อยๆแง้มหรือว่าทำบนที่นอนในที่ปิดของคุณน่ะค่อยๆแง้มแล้วก็ยกขึ้นมาเดี๋ยวจะมีรูปขึ้นให้ดูในส่วนเนี้ยในส่วนที่หนึ่งเนี้ยตามรูปที่คุณเห็นถ้าคุณยกมาแล้วเนี้ยคุณจะเห็นด้านหนึ่งมันเป็นสปริงลั่นไกไอ้เจ้าสปริงลั่นไกตัวเนี้ยเนี่ยให้คุณทำการไขออกมาก่อนเพราะว่าในกรณีเนี้ยคุณจะต้องทำการ maintenance ในการเปลี่ยนท่อรีดยาง hop ในกรณีที่คุณต้องการจะเปลี่ยนนะให้คุณไขเจ้าตัวนี้ถอดออกมาก่อนพอคุณถอดมาเสร็จปุ๊บอย่างเงี้ยให้คุณยกสปริงออกมาระวังน็อตด้วยเก็บไว้ให้ดีสะพานไกคุณก็จะโคลงเคลงแล้วมันก็จะไม่มีตัวยึดแล้วในส่วนนี้ถัดมาเนี่ยคุณก็ให้ทำการพลิกอีกด้านหนึ่งเดี๋ยวจะมีรูป insert เข้ามาปึ้งให้คุณทำการพลิกด้านหนึ่งเพื่อที่คุณจะต้องเอาหมุดที่ว่าล็อกไกปืนตัวนี้ออกมาพอคุณเอาหมุดล็อกไกปืนตัวนี้ออกมาปุ๊บคุณก็จะแบบเห็นเป็นโครงแล้วว่าเออเป็นโครงชุดลั่นไกไม่มีไกปืนแล้วในส่วนเนี้ยของคุณเนี้ยให้คุณทำการค่อยๆดึงไกออกมาทีเนี้ยมันจะมีชิ้นส่วนอยู่ชิ้นหนึ่งเป็นสปริงคันแขวนสไลด์ไอ้เจ้าสปริงตัวเนี้ยมันจะไปขัดกับตัวไกปืนตอนคุณแกะระวังมันจะดีดหายได้ให้คุณค่อยๆดึงออกมาความหมายคือตอนคุณตอกหมุดไกอ่ะคุณก็ค่อยๆดึงมันออกมาดึงมาพร้อมไกอย่าดึงกระชากตึกดึงกระชากตึกปุ๊บไอ้ตัวสปริงตัวเนี้ยหายโหงานเข้าเลยบอกตรงๆสปริงหายากครับเมื่อคุณเอาไกตัวนี้ออกแล้วคุณจะเห็นหมุดในรูปอยู่สองตัวหมุดสองตัวเนี้ยมันจะเป็นหมุดที่คุณต้องใช้เหล็กส่งเพื่อในการดันออกมาไอ้หมุดสองตัวเนี้ยผมแนะนำว่าคุณค่อยๆตอกอย่าตอกแรงเพราะมันเป็นส่วนสำคัญที่มันจะยึดเรือน hop ของคุณกับรางหน้าแล้วก็กับเฟรมปืนของคุณเมื่อคุณตอกหมุดออกมาได้แล้วในขั้นตอนนี้คุณก็จะสามารถที่จะดึงเรือน hop กับท่อรีดออกจากรางกระบอกหน้าได้อันนี้ในส่วนของ part ที่หนึ่งของผมที่ผมอธิบายไปใน part ที่สองเนาะก็จะเป็นชุดลำกล้องเรือน hop แล้วก็ตรงท่อรีดในส่วนนี้ผมต้องบอกก่อนว่าจุดเนี้ยถ้าเกิดว่าคนไม่รู้อ่ะคือแบบจะเอาท่อออกแล้วเอาออกเลยเงี้ยมันจะมีชิ้นส่วนอยู่ชิ้นหนึ่งเป็นสปริงตัวเนี้ยหายากเช่นกันหายแล้วก็คือจบเลยก็แนะนำให้ทำบนบนที่นอนเนาะหรือทำบนที่ปิดที่แบบ หาของง่ายๆอ่ะคุณจะเห็นหมุดอยู่ตัวหนึ่งจะเป็นหมุดที่เอาไว้ล็อกอีกชั้นหนึ่งให้คุณดันออกมาพอคุณดันเสร็จปุ๊บเรือน hop กับท่อรีดมันจะออกได้แล้วมันจะออกได้แล้วแหละออกได้เลยอ่ะพอมันจะออกมาปุ๊บตรงเนี้ยขั้นตอนเนี้ยให้คุณอ่ะทำบนที่นอนนะค่อยๆดันท่อเจ้าท่อทองเหลืองออกมาพอดันออกมาปุ๊บคุณจะเห็นสปริงตัวหนึ่งมันจะมันจะเด้งดึงออกมาเลยคือไอ้สปริงตัวเนี้ยคุณเก็บไว้ให้ดีอย่าให้หายเพราะมันเป็นสปริงตัวกดกด hop up ความแม่นไม่แม่นมันอยู่ตรงนี้แหละให้คุณแกะเรือน hop ต้องบอกก่อนว่าเรือน hop ก็จะเหมือนคล้ายๆอารมณ์ของกล็อกเลยเป็นการปรับติ่งแต่การปรับของเขามันก็จะแบบไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขาก็จะใช้ หกเหลี่ยมในการปรับในส่วนภายในเรือน hop เขาเนี่ยตรงนี้ครับผมแนะนำว่าพอคุณถอดมาแล้วเนี่ยเฟืองเฟือง hop เนี่ยมันจะไม่สามารถแกะได้คุณไม่ต้องแกะมันเพราะว่ามันเป็นล็อก fix ของเขาไว้อยู่แล้วเพื่อเป็นการห้อยตัวของเขาด้วยแล้วก็ fix ไว้อยู่แล้วในกรณีนี้ไม่ต้องแกะให้มันอยู่ตรงนั้นคุณไปดูที่ท่อรีดยาง hop ท่อรีดกับยาง hop ผมวิจัยแล้วค่อนข้างดีดียังไงโดยท่อเขาเนี่ยความยาวมันหนึ่งร้อยสิบห้าเมตรเป็นท่อทองเหลืองแล้วก็คลาวท่อไว้ประมาณประมาณห้ามิลถ้าโดยรวมเนี่ยความยาวท่อจริงถ้าไม่รวมคลาวท่อแล้วมันจะอยู่ที่สิบเอ็ดก็คือยาวสุดอ่ะมา สิบเอ็ดจุดห้า ยาวจริงนะคือสิบเอ็ดแล้วก็ยาง hop ของเขาเนี่ยเป็นยาง hop ประเภทเหมือนเหมือนยี่ห้อหนึ่งอ่ะที่ขายในลูกี้ผมไปดูมามันจะเป็นตัว ที เอ็น ที เป็นคล้ายๆทรงทรง ที เอ็น ที เนาะขีด ที อาร์ hop ทรงจะคล้ายๆทรงนั้นแล้วผมก็ได้ลองเอาลูกใส่ไปในยาง hop ดูปาผมปรากฏว่าอารมณ์จะคล้ายๆยางม่วงในบอลมันจะซีลมได้อย่างดีเนี่ยแหละมันเป็นที่มาที่ว่าทำไมมันถึงดังบล็อกบล็อกบล็อก อ่าเนี่ยมันจะดังป๊อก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 เพราะว่าไอ้ยาง hop ตัวเนี้ยมันไปโดนลูกสูบมันมีความแน่นอ่ะมันมีเสียงป๊อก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 มันเลยทำให้ปืนยิงแล้วมันเสถียรแล้วมันตรงแล้วมันซีลมได้อย่างดีผมก็จะขออธิบายในส่วนชุดลูกสูบและไอ้ชุดห้องลูกสูบตรงนี้เนี่ยมันซ่อนระบบการยิงเอาไว้ที่ตรงนี้ มันจะมี semi auto semi มันจะมันจะใช้คำว่าหนึ่งก็คือเลขหนึ่งยิงได้แค่หนึ่งครั้งหนึ่งนัดแต่ถ้าเราบิดไปฝั่งหนึ่งก็คือ auto ก็คือเป็นตัว A ก็คือยิงลากยาวปื้ดเลยในลูกสูบเนี่ยผมก็ต้องบอกก่อนว่าในชุดนี้ผมก็จะแบ่งไปสองอันคุณก็จะเห็นในรูปว่าก็คือชุดชุดโครงมันแล้วกันชุดทั้งโครงมันน่ะแล้วก็มีไอ้เจ้าตัวน้อยๆอยู่ตัวหนึ่งนั่นคือตัวเหล็กที่เอาไว้คันแขวนสไลด์ตัวทำให้สไลด์มันค้างกึกอย่างเงี้ยอ่าแล้วก็อีกส่วนหนึ่งจะเป็นชุดห้องสูบหรือผมเรียกศัพท์มันว่าเป็น บี บี ยู แล้วกันเป็นชุด บี บี ยู ของปืนตัวนี้โดยภายในชุด บี บี ยู หรือชุดโครงสูบของเขาเนี่ยนะให้ใช้ครีมหรืออะไรก็ได้เล็กๆให้คุณค่อยๆหนีบนะหนีบหนีบด้านดิบหนีบด้านท้ายโครง บี บี ยู ปุ๊บพอคุณหนีบปุ๊บสปริงไปตึ้งเด้งเลยอันเนี้ยไม่ต้องกังวลว่าสปริงมันจะหลุดหายสปริงมันก็จะอยู่ติดกับลูกสูบแหละเพราะว่ามันมีน็อตแฉกไขยึดลูกสูบอยู่พอเราแกะมาเราดึงสปริงได้ปุ๊บคุณก็จะดึงลูกสูบมาได้ตามรูปมันก็จะมีชุดยางที่มันทำหน้าที่ในการดันสูบก็คือเมื่อเมื่อลมจ่ายปุ๊บไอ้ตัวเนี้ยมันจะบานออกฟึบฟึบฟึบมันทำให้ปืนยิงได้ดีแล้วก็แรงแล้วก็แม่นโดยยางของเขาเนี่ยมันเป็นยางทรงครึ่งวงกลมผมขออธิบายในข้อดีของปืนนี้แล้วกันที่ผมได้เจอและวิจัยมาตรงเนี้ยผมมองว่าเป็นข้อดีของเขาข้อดีของเขาคือเซียของเขาเป็นเหล็กไม่ว่าจะเป็น hammer ชุดเซียลั่นไกอะไรก็ละก็ตามที่มันมีการขับเคลื่อน ในการลั่นไกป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 กเนี่ยตรงเนี้ยมันเป็นเหล็กเอาแม่เหล็กดูดติดแน่นอนทนเลยมาแบบทนมากๆคือบอกเลยว่าคุ้มในราคานะในราคานะคุ้มคุ้มกับความทนทานที่ได้มาต่อไปผมก็จะชี้จุดด้อยของปืนกระบอกนี้แหละจุดด้อยของปืนในกระบอกนี้ผมก็ต้องพูดตรงๆว่ามันมีอยู่ประมาณสามจุดที่ผมกังวลใช้คำว่ากังวลเลยนะถ้าเกิดว่าคุณคุณจะเล่นนะแต่ถ้าเกิดว่าทางร้านอ่ะมีอะไหล่เข้ามา support อ่ะอันเนี้ยก็หายกังวลไปได้เลยจุดแรกจะเป็นปุ่มปลด magazine กับของจริงของจริงคุณก็จะสัมผัสได้แหละว่าอืมมันก็มันก็แข็งแรงดีนี่นาแต่ถ้าคุณเห็นในภาพคุณลองคิดเอาว่าถ้าเกิดว่าเวลาใช้อ่ะใช้ไปนานๆบ่อยๆคุณถอดเข้าถอดออกถอดเข้าถอดออกมันมีการเสียดสีซึ่งตัวเนี้ยมันไม่ได้ทำมาเหมือนของมารุอิที่มีเหล็กหรืออลูมิเนียม shim ไว้เพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้กับมันในกรณีนี้มันเป็นแค่พลาสติกโพลิเมอร์ผมก็กลัวว่าไอ้พลาสติกโพลิเมอร์ธรรมดาเนี่ยมันอาจจะครูดพอมันครูดปุ๊บกลายเป็นว่าพอเราใส่แม็กยิงได้ปั้งยิงปุ๊บแม็กร่วงอันนี้ก็จะเป็นจุดบอดจุดหนึ่งที่ผมเจอมาและประสบมานะจุดที่น่ากังวลใช้คำว่าน่ากังวลอีกเช่นเคยชุดนี้มันจะเป็นชุดโครงเอ่อโครงชุดลั่นไกซึ่งเจ้าชุดเนี้ยชุดโครงชุดลั่นไกเนี้ยมันเป็นอลลอยที่ไม่ใช่ steel อะแต่มันเป็นอลลอยเกรดเหนียวเราเข้าใจได้ว่ามันมันอาจจะแบบทนทนในระดับหนึ่งละกันเป็นอลลอยเกรดเหนียวอลลอยกับ steel ถ้ามาเจอกันอะไรจะเกิดขึ้นแน่นอนว่าเมื่อ steel ตีกับอลลอยบ่อยๆ steel ย่อมแข็งกว่าอลลอยอลลอยมีโอกาสบุบค่อนข้างสูงในจุดเนี้ยในรูปภาพที่ผม search ไปอ่ะผมจะเอาแหนบจิ้มเลยตรงจุดนั้นนะครับผมที่เป็นจุดบอดเพราะ hammer มันเป็นเหล็กเวลามันเข้าไปตีตรงนั้นตรงนั้นมันเป็นจุดรับแรงกระแทกได้บ่อยที่สุดเมื่อคุณยิง สมมติคุณยิงตอนนี้ hammer ง้างแล้วเวลาคุณยิงมันตีปักตีปักปักปักเราไม่รู้หรอกว่าเรายิงอ่ะเป็นกี่นัดกี่นัดเราอาจจะยิงมากกว่าแบบหมื่นสองหมื่นนัดแต่เราก็ไม่รู้ว่าโอกาสที่มันจะแตกจะแตกวันไหนแล้วเราก็ไม่รู้ว่าแก๊สที่เราใช้เราใช้แก๊สเท่าไหร่แรงมากแรงน้อยอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการเล่นแต่ละคนด้วยจุดนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าเป็นห่วงแต่ถ้า part อะไรมีก็จะเต็ม steam ของคุณเลยเล่นได้เลยจุดที่สามที่น่าเป็นห่วงอีกเช่นกันจุดระบบลั่นไกที่เป็นชุด auto กับ semi คุณจะเห็นว่าจุดติ่งตรงเนี้ยมันเป็นติ่งที่ทำหน้าที่สลับระหว่างโหมด semi กับ auto ตำแหน่งเนี้ยมันคือตำแหน่ง semi ที่คุณเห็นอยู่ในรูปเนาะซึ่งแน่นอนว่าสะพานไกของเจ้าปืนตัวเนี้ยมันได้เป็นสะพานไกเหล็กมาไอ้เจ้าเสียตัวเนี้ยมันก็เป็นเสียอลลอยคุณก็ลองคิดเอาว่าถ้าเกิดอลลอยกับเหล็กขูดกันอะไรทนกว่าอลลอยก็มีการสึกกร่อนถูกไหมเหล็กมันก็คงทนกว่าตามในภาพแล้วฮะที่ผมได้บอกไปตรงนั้นแหละครับที่มันเป็นขาวๆนั่นแหละมันคือโดนสึกเวลาคุณยิงกึ๊บสะพานไกมันขึ้นมาข้างบนแล้วพอเรายิงปั้งสะพานไกมันก็มันเป็นการเข้าไปเสียดสีตลอดเวลาอันนี้นี่คือผมกำไกนะยิงปั้ง เห็นป่ะมันก็ไปเสียดนี่มันคือเสียดสีแล้วนะเนี่ยมันคือการเสียดสีแล้วแล้วเราก็ปล่อยแล้วยิงอีกปั้ง เนี่ยมันคือการเสียดสีแล้วผมก็เป็นห่วงว่าถ้าเกิดว่ามีอะไรก็ไม่น่าน่าเป็นห่วงอะไรตรงเนี้ยมันเสียดสีบ่อยแน่ๆทุกครั้งที่ยิงมันเสียดสีอยู่แล้วถามว่าใช้ไปนานๆจะเกิดอะไรขึ้นใช้ไปนานๆโอกาสที่ปืนจะ auto มีสูงมากเพราะว่ามันเสียดสีไปเรื่อยๆจนมันหายหรือว่าเนื้ออลอยหายไปแล้วปืนของคุณจะกลายกลายกลายเป็นปืน auto ไปโดยปริยายไม่ว่าคุณจะปรับ semi หรือปรับ auto ปืนคุณก็จะเป็น auto ตลอดจากที่ยิงความแรงที่วัดได้ความแรงที่วัดได้เนี่ยก็จะอยู่ประมาณสามร้อยสิบถึงสามร้อยสามสิบแล้วขึ้นอยู่กับอากาศว่ามันร้อนมันอะไรขนาดไหนเนาะวัดด้วยลูกศูนย์สองศูนย์แล้วก็ top gas สิบสองกิโลวัดด้วยวัดด้วยแก๊สสิบสองกิโล ก็ถ้าเกิดมีปัญหาสงสัยหรือจะสอบถามอะไรก็ inbox กันเข้ามา
แต่แต่เราเราไม่รับทำนะ เราไม่รับทำนะ
อ๋อไม่ไม่ไม่รับทำอยู่แล้วเพราะว่ามันมีหลายปัจจัยที่เราไม่สามารถรับทำได้อยู่แล้ว
ไม่ต้องแบบส่งมาให้เราทำแต่เราให้คำแนะนำได้ว่ามันควรจะต้องยังไง
ใช่ให้ให้คำแนะนำได้แต่แต่ไม่แต่ไม่ได้ทำให้นะมันจะมีดราม่ากันไงมันจะหลายเรื่องเราก็โอเคก็เข้าใจกันขอตัวลาไปก่อนกับ การวิจัย Maxim ไนน์ ครั้งนี้ สวัสดีครับผม